7 ขั้นตอนของการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และนี่เป็นเคล็ดลับของ Brian Tracy นะครับ2วันก่อนเนี่ยโอป้าได้มีโอกาสเนี่ยเรียนทบทวนกับ Brian Tracy อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เคยเรียนกับท่านมาแล้วเนี่ย3-4 ครั้งนะครับ และนี่คือ 7 ขั้นตอนที่คุณนำไปใช้ได้เลย ข้อที่ 1 ครับ ตัดสินใจให้ได้ก่อนว่าเราต้องการอะไร จงตัดสินใจให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ระบุไปเลยว่าคุณต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ บ้านแบบไหน ราคาเท่าไหร่ สีอะไร รถยนต์รุ่นอะไร หรือว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นแบบไหน จากนั้นนะครับข้อที่ 2 ใช้ปากกาเขียนเป้าหมายลงในกระดาษ โดยเขียนเป็นประโยคปัจจุบัน เช่น ฉันมีเงิน 10 ล้านแล้ว ฉันได้รับบ้านจุดๆๆแล้ว อันนี้เป็นต้น ให้คุณเขียนเป็นประโยคปัจจุบันราวกับว่าเราได้รับสิ่งนี้แล้ว ฉันเป็น ฉันมี ใช้คำนี้นะครับ ข้อที่ 3 กำหนดระยะเวลาให้กับเป้าหมายของคุณ เป้าหมายที่ไม่มีเส้นตายของความสำเร็จในการเริ่มต้นและจุดจบ ย่อมพังพินาศ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้บ้าน จะต้องเป็นตอนไหน เดือนไหน รถ เงินจำนวนที่คุณต้องการ หรือว่าความสำเร็จต่างๆ จะเป็นตอนไหนครับ ถ้าไม่มีจุดเริ่มและจุดสิ้นสุดเนี่ย เรามักจะไม่มีพฤติกรรมที่เหมาะสมหรอกครับ ข้อที่ 4 เขียนลงไปว่ามีอะไรบ้างที่ต้องทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายบ้าง มันอาจจะเป็นทักษะที่คุณจะต้องฝึกเพิ่ม หรือว่ามันอาจจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่คุณจะต้องไปร่วม หรือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มก็ได้นะครับ ข้อ 5 วางแผนแล้วก็จัดระเบียบว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลัง คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะแบ่งแยกเลยครับว่างานอะไรสำคัญมากสำคัญรองลงมา งานอะไรให้คนอื่นเนี่ยทำแทนได้ แล้วอะไรที่ต้องตัดออกเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจัดระเบียบว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อยให้ได้ สิ่งใดที่เรียกว่าสำคัญมากก็คือมันทำเงินมาก มันดีต่อใจ มันดีต่อการเติบโตของคุณยังไงล่ะครับ ข้อที่ 6 ลงมือทำทันที อย่ามีแต่ข้ออ้าง ข้อที่ 7 จงทำสิ่งนั้นทุกๆวัน สิ่งที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายสูงสุดที่คุณวางไว้ และนี่ก็เป็น 7 ขั้นตอนของการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ที่โอป้าได้เรียนจากไบรอัน เทรซี่มานะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ